สการหลวงปู่และหันมาทางคณะสงฆ์สาธุจะเมตตาสาธุ
เอาวางบนนี้ก่อนเดี๋ยวเขาอย่า ย่ำ
พร้อมแล้วชมการแสดงได้ครับบัดนี้
ถ้าอย่าบ่มีเจ้าของถ้าอย่าจ้าท่านมั่ว
โย
อันเนี้ย
ขัน ดวงดอกไม้ มวลมี สักเสริญ ยิ่งยินดี เหมือนน้อง แอนฟ้อน อ่อนดนตรี สลี มิ่ง ล้านนา เทวดา ติดเต ตอง แส่ซอง สาธุการ เจ้า เอ๋ย
ทีมงานก็อยู่บนห้อง มีโดรนมีอย่างบินเต็มหมด ถ่ายทอดสด ถ้าเขาไปถ่ายไปเลยครับ มันมีโดรนบินบนอากาศ มันจะถ่ายบนอากาศ กระโดด ไป โน่น จุดนี้แล้ววิ่งไปไหน
ทำไมวิ่งเส้น
ออกแบบใช่สามเส้นอ่ะต้องวิ่งปลอดภัยไง
ปกติเส้นตัวเดียวนะ
ตอนนี้สายไฟระเบิด
ได้คน ยังไม่ใช่ได้หมายหมดแล้ว ไม่เห็นกัน
จอมันใหญ่กว่า
แต่ว่าเจ้า
<laughs>
จบลงไปครับพระราชทานบรรดาพ่อแม่พี่น้องเนอะนะครับ ในการที่ได้ร่วมกัน ฟ้อนทรงสรีระสังขารของหลวงปู่ของกลุ่ม รักสุขภาพชุมชนวัดชัยมงคล